สวัสดีค่ะพเพื่อนๆมนี้กษสิว่าเบิ้งกัน,นมิสเตอร์โฮวาร์ดเป็น,น,ม,นมาซอยทั้ความสะอาดบริเวณกรอบอบ้านพักเนี่ยค่ะการทำเนินเกษตรไดจดีด,ดอกมาซอยสอนฟานะร์มอ่าประกามาซอยมิสเตอร์ดูมิสเตอร์สเตนดูแลบริเวณอ่าบ้านพักของเพื่อนนะคะเป็นซีอุบริเวณที่สอนฟาร์ม ็จะมีรถนี่ยนะคะตัดหญ้าเพิ่นแล้วก็มีรถแท็กเตอร์ที่เพิ่นสิมาซอยให้กันทำความสะอาดเพิ่นก็อยู่แบบสบายค่ะเพิ่นบ่ได้ขอร้องอีหยังเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมาซอยเพิ่นเป็นวัตใจดีมากๆเลยนะคะเพิ่นใจได้เลยตอนนี้เพิ่นกับเซหาสัมผัสนะคะ Krass, ja. <laughs> det der, og... De, ja, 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 deg det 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 er er fint da, krann, da, mye arbeid, lenge lite krann, Ta lite kran kran hver dag, går det bra? <laughs> ja, det går bra, bra, ja. heter den? Det er kryppeplen. Plentklipper. Pr Trak Traktorklipper. Traktorklipper. Mm. Ja. Det funker bra. Ja, det bra. Ja. Ja, vi kjører forsiktig, for det, det kan være stein. Ja, stein, hei. Man må påse på Ja, mm. Ja, det er bra igjen. Ja. og så มีติหายนะดูหายยดเรดเพนนะดูหายยดเเพนนะอยอย่ายวอ่าฮะดูคุตันน่เนาะเาเดี๋ยวฟินตาาวบราช่วงนี้ก็ทำความสะอาดบริเวณรอบๆฮิตตามิตอวัด โหวาหยาฮันลิเกขาช่วยทำความสะอาดบริเวณนี้น่ารักมากอะดูซิงเกลโอ้เขาบอกเขาโสดนะคะซิงเกลซิงเกลแอนดริยิฟหยาห้าสิบแปดปี

วารบุริรัมค่บสุรินารบุรีรัมสุรินสุรินทีุริสุัเคยไปทนรินเบรรัมหมพี่เคยไปอยู่ที่บริรัมที่เขาพนมรุงฮดูลสทินอไรเซยัน

อยากจะไปบ้านเราแล้วค่ะช่วงนี้แหละช่วงโนเวมเบอร์พฤศจิกาถึงช่วงคริสต์มาสดซ e m b เซ ember อย่าสาวๆเตรียมตัวไว้นะคะใครสดยกมือขึ้นเลยฮะโออยากจะอยู่ที่บ้านเราประมาณสองสเดือน expelled คุ้ตรีโมนาฉันเลิกดื่มเหล้าแล้วนิดหน่อยดื่ม e ายนิดหน่อยยอดอ n e ไ det er ี่ bra. ฉันไม่ได้ดื่มมาได้สองปีแล้วสบาอด่ อืมยาทักฟาปราตายาให้เกลีดูรีดอูุปยันโอเคฮาเดะขวานฮาเดะดูเชลเลน่าก็ได้สัมภาษณ์มิสเตอร์นะเป็นคนแบบน่ารักมากเลยคุยคือสนุกนะคะก็ จะคอยติดตามกิจกรรมหรืองานที่เขามาช่วยสอนฟารมนะคะแล้วก็จะถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆฟังครั้งหนึ่งมัจะเป็นบ้านเพื่อนเย่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฟื่อนฟื้นของสอนฟ้าม่ค่ะเวลาเขามีฟื้นเขากระสิมาเก็บมังนีกะเขาก็สิแพ็กเป็นกระสอบกระสอบไ้นะคะเขากระสิไปเบิงว่าเอ้าเก็บไว้จังไดก็นี่นะคะฟื้นของสอนฟ้ามเอาไว้ใส่หนาหนาวหนาหนาวนี่กะเจพาะอฮีเตอร์ไปในเฮือนาวเสีย มันก็สิบ่อุ่นนะคะเพราะว่าอุณหภูมิบางทีก็ติดลบหลายเฮาก็ต้องใส่ฟืนในการผิงไฟในบ้านมีสจมีเตานะคะเตาฟืนให้เฮา,า,าน้ำอ่าสอนรคภามกจิมานําเสนอให้เพื่อนๆเพื่อเบื้องเนีเ่ยก็คือนี่ละ่ะฟืนที่เฮาแพ็คใส่ถุงใส่ถุงไว้อันนี้เฮาก็ใส่ได้หลายปีค่ะนี่ยอ่าช่วงนี้ก็สิเป็น โวนก็คือฤดูช่วงฤดูใบไม้พินะคะอากาศกสิเริ่มเขาฤดูซัมเมอร์ของนอร์เวย์กรสิมีเห็นว่าสภาพอากาศนั้นเปลี่ยนไปกสิมีพระอาทิตย์ซ่องแสงแล้วก็สภาพอากาศนันน้นค้นกรสิออกมาออกกําลังกายแน่ออกมาั่งนอกเห็นว่าอากาศตอนนี้อถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ ต้องการแสงแดดมากๆเลยช่วงนี้ในประเทศนอร์เวย์นะคะซึ่งผ่านพ้นฤดูหนาวเพิ่งจะถือว่ากับบอเ่นว่าเสร็จสิ้นนะคะฤดูหนาวก็ยังมีหนาวอยู่อากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะเน้าออกมาอยู่ข้างนอกกันยังต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะก็บาถึงว่าห่วนคือบานเอ้าเลยนะภาพทองทะเลก็สวยงามนะ,ะช่วงนี้กับ้าผูา้ใดสีตกปลาก็เตรียมตัวไว้เลย เพืเ่อนๆก็เนว่าใบไม้กําลังออกใบพริใบไม้หลังจากฤดูหนาวเขาก็จะถูกปกคลุมด้วยหิมะช่วงนี้ก็เกิดหิมะก็ไล่ๆไปเมื่อแล้วเขาจะ,ะใบไม้ก็จะพริออกมาใหม่นะคะเป็นการเปลี่ยนฤดูนะคะประเทศสวยงามมากๆเลยว,วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆอ่า,าประเทศอันนี้อ่้คือแนนิย,ยายนี่แหละพูดถึงแล้วนะอ่า ส่วนฟ้ามกับมี่ปรัสวยๆมาฝากเพื่อนจำเนีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีคลิปช่่งไหมนะคะสวัสดีค่ะ